ตามมาค่ะ มาหยิบต้นไม้กัน วันนี้มีลูกค้าสั่งต้นไม้นะคะ พร้อมใจกันมากเลยอ่ะ สองบ้านก็สั่งต้น คามีเลียนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ เป็นต้นไม้นำเข้านะคะ เป็นไม้ต่างประเทศค่ะ คามีเลียจะเป็นไม้ยืนต้นอายุยาวมากเลย แล้วก็ดอกสวยมากนะคะ พันธุ์ของเราอ่ะจะมีพันธุ์ที่เป็นแบบทูโทนมี2สีค่ะ เป็นดอกสีขาวแล้วก็ สีชมพูอยู่ในดอกเดียวกันเหลือบๆกันนะคะ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นสีออกชมพูแดงสวยมาก ซึ่ง เขาก็จะมีช่วงระยะเวลาในการออกดอกนะคะ ชอบอากาศเย็นๆนิดนึง แล้วก็อยู่ในที่ร่มลำไรนะคะ แดดจัดๆเนี่ยใบก็อาจจะไหม้ได้ อันนี้เป็นภาพดอกของเขาค่ะ ถ่ายเก็บไว้เอามาให้ดูด้วย ดอกสวยมากๆเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นต้นมานูก้า ต้นเล็ก เป็นเบบี้นะคะ คือร้านเราจะขายต้นไม้ที่มันก็จะแบบ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนิดนึงเนาะ มานูก้าอันนี้ก็จะติดดอกแล้วค่ะ คือคนที่เป็นกลุ่มเฉพาะ หรือคนที่เป็นแบบพวกดอกไม้กินได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะชอบซื้อต้นนี้กัน เพราะว่าใบเนี่ยไปชงชาได้ค่ะ ดอกก็เอาไปประดับขนมเค้กได้ น่ารักมากเลยค่ะ ต้นมานูก้านะคะ เป็นแหล่งผลิตน้ำผึ้งชั้นดีที่ได้จากดอกมานูก้าค่ะ ต่างประเทศขายแพงมากนะคะ น้ำผึ้งมานูก้าลองไปเสิร์ชดูใน Google นะคะ ต้นนี้สวย อันนี้ก็จะเป็นใบ สมุนไพรฝรั่งนะคะ ก็กลุ่มต้นไม้กินได้เขาก็จะชอบซื้อกันค่ะ วันนี้เราขายได้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแพ็คกันแล้วนะคะ